ป่านกปนินเผาหนึ่งตัวก็เก็บไม่หมดแล้วค่ะมึผักแอมผักชี สตูครับตีบ้าแินเทนภ่ะ คนละครึ่งนี่นี่น้อ,อ,อนลปลามีคนละครึ่งกับพ่อใหญ่ปลาสริฐเซปแสเด้จ้าเด้มมนนอมา,ามากินกันตอกเนาะข้าวขาหน้ากินขนมจีนมีก็กินไปแล้วตอกเนาะข้าวขาหน้ากินขนมจีนมีก็กินไปแล้ว อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็กินปลาของไปด้วยนั่งเป่านั่งเป่าหนังไปด้วยเพื่อนๆจ้อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็กินปลาของไปด้วยนั่งเป่านั่งเป่าหนังไปด้วยเพือพ่อนๆจ้ะหนังเอาหนัง นังไว้ใส่แกงแกงขี้เหล็กค่ะเพื่อนจ๋าเขานังใส่แกงขี้เล็ก้อคะนี่ผัดผักแอดผักชี แน,น่นค่ะแน้งมันไม่ีที่วางนี่มีขรปุ้นพูดวางไม่ได้เนี่ยมันจะเอามือแล้วกันจุบ๊บไปเลยนี่ปลา เพื่อนโวนมามากินปลาเผาอุ่กันนี่การนั่งนั่งอยู่หน้าบ้านร้อนๆเลยนะควันแชงหนังไปด้วยเนาะนี่หนังเผาหนังนังไว้ใส่แกงแกงขี้เหล็กค่ะเพื่อนจ๋าเอานังใส่แกงขี้เหล็กเด้อค่ะนี่นี่หนังเผาหนัง เหนังไว้ใส่แกงแกงขี้เหล็กค่ะเพื่อนๆจ๋าเอาหนังใส่แกงขี้เหล็ก้อค่ะนี่เนาะงน้องขาไม่กินขนมจีนมีก็กินไปแล้วทำเพืเ่อนจ๋าอืม เอาหนังเอาหนังไว้ใส่แกงแกงขี้เหล็กค่ะเพื่อนจ๋าเอาหนังใส่แกงขี้เหล็กเด้อค่ะนี่ตอ,อ,อาานกน,อน้องข้าวหนึ่งขนมจีนมีก็กินไปแล้วตอ,อาานกน,อน้องข้าวหนึ่งขนมจีนมีก็กินไปแล้ว มีเสียงนะ e. คะเยู่อนบ้านเอาหนังเอาหนังเอาหนังไว้ใส่แกงแกงขี้เหล็กค่ะเพื่อนจ๋าเอาหนังใส่แกงขี้เหล็กด้อค่ะนี่ มีก็มีนะคะใจการกินน้ำจีนคะมีก็มีนะคะใจการกินน้ำจีนคะเพื่อนคนมามากินปลาเผาใจกลกันนี่การนั่งนั่งอยู่หน้าบ้าน,นร้อนๆเลยนะควันแช่งหนาวไปด้วยเนาะดี นแท่คะมีก็มีนะคะใช้การกินนมจีนค่ะครับไปลากน้องขาไมกินนมจีนมีก็กินไปแล้ว เพื่อนชวนมามากินปลาเผาอุ่นกันนี่การนั่งนั่งอยู่หน้าบ้านร้อนๆเลยนะควันย่างหนังไปด้วยเนาะนี่กินคนละครึ่งนี่เนใื้อปลากินคนละครึ่งกับพ่อใหญ่ประสเสริฐแซ่บๆได้ใจ้เด้อมามากินกันครับนี่ปลา หมูผักแอ้มผักบักชีต่อ,อ,อน้อน้องขาหน้ากินขนมจีนมีก็กินไปแล้วปลาินเผาหนึ่งตัวก็กินไม่หมดแล้วค่ะกินคนละครึ่งนี่นี่นปลากินคนละครึ่งกับพักใยประสือเสร็จแล้วเด้๋ยวะเด้อมากินกัน เียงปลาของกินปลาจะได้สมองดีจะการชอบกินปลาเราอายุเยอะแล้วต้องกินปลาผนะัดผักแอมผักชีหนัง <c oughs> เขาหนังเขาหนังไว้ใส่แกงแกงขี้เหล็กค่ะเพื่อนจ๋าเขาหนังใสแง่แกงขี้เหล็กเ,เ,กเกด้อค่ะนี่นั่นมันไม่มีที่วางมีกระปุ้นเอวางไม่ได้เดี๋ยวมันติด เอามือแล้วกันจุ๊บไปเลยนี่ปลาคลิปนี้จะมีเสียงนะคะเขาอยู่หน้าบ้าน,นเพื่อนค่ะ เอาหนังเอาหนังไว้ใส่แกงแกงขี้เหล็กค่ะเพื่อนจ๋าเอาหนังใส่แกงขี้เหล็กเด้อค่ะนี่กินคนละครึ่งนี่เนื้อปลากินคนละครึ่งกับพ่อใหญ่ปะเสริฐเซ่็ๆเด้อจ๋าเด้อมามากินกัน มีเสียงนะคะขปอยู่หน้าบ้านแล้วเพื่อนๆเห็นอืมตรงนี้ดีกว่าที่ผักเนาะนห,นหนังเผาหนังเผาหนังไว้ใส่แกงแกงขี้เหล็กค่ะเพื่อนจ๋าเผาหนังใส่แกงขี้เหล็กด้อค่ะนี่แล้วมันไม่มีที่วางมีมีกะปุน,น